พี่น้องปองไปทุกคน วันนี้เราเสามาเบิ่งกัน ว่ามันสิได้บ่ ตอนนี้น่าจะเป็นตีสี่กว่าๆเนี่ยครับผม ผมก็ได้เดินทางมา ยามกบครับ มาเบิ่งกันว่าสิได้บ่ อันนี้ก็บ่มีหยังเนาะครับ เนี่ยวางเปล่านะครับผม เราก็เสียบไว้ก่อน เราเสียบปลายไปเลย อันนี้เดี๋ยว นี่นะครับผม เบ็ดมันของครับผม แป๊บนึงนะครับพี่น้อง นี่เป็นว่าเป็นแล้วนะครับ หลังต่อไปครับผม อ้าวเรียบร้อยครับผม โอ้โห ตัวเริ่มครับ เป็นนั้นว่าเสร็จนะครับผม เสร็จนะครับผม เราไปดูหลังต่อไปนะครับ เราก็สามารถเก็บแต้มได้แล้วนะครับ เราก็จะไปดูหลังอื่นนะครับ มันจะได้อะไรเพิ่มไหม จะแวะมาครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ตรงนี้มีไหมครับ ตรงนี้ก็ไม่มีครับ ตรงนี้ก็อยู่เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมครับ นี่ก็เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ เป็นว่าเดี๋ยว ผมขอพักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวโทรศัพท์มันจะร่วงก่อนนะครับ